สวัสดีครับท่านพี่น้อง ชาว ปีฉลู ผู้แข็งขันขยันอดทน ท้อแต่ไม่เคยถอยว่าอย่างนั้นเถอะ ก็กลับมาพบกัน เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นการ พยากรณ์ พี่น้องชาวปีฉลูเนี่ยประจำปี พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า การทำนายนี้ก็จะเป็นการทำนายด้วยตำราทักษา มหายุค สำหรับปีนี้เราจะมาดูกันว่า เขาจะ เป็นอย่างไรประการใดตามดวงดาวและตัวเลขจะบ่งชี้อะไร เอาครับไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอเริ่มต้นกันอย่างนี้นะครับว่า พี่น้องชาวปีฉลูในปีนี้ พื้นฐานนี่มันมักจะอยู่บนความไม่ค่อย แน่นอนเท่าไหร่ มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอยู่ได้เสมอๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า ในปีนี้ท่านอาจจะตั้งใจว่า จะนัดพบญาติกันครั้งใหญ่สักทีนึง ต่างคนต่างไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างทิศนะ จะ ทำบุญครั้งใหญ่เลี้ยงพระแล้วก็ หลังจากนั้น พบปะสังสรรค์กันในหมู่ญาติพี่น้องแต่ว่า ไปไปมามา โปรแกรมนี้ก็อาจจะต้อง ยกเลิกไปก็ได้ เพราะว่ามีเหตุอื่นเข้ามาแทรกซ้อน นะบนพื้นฐานไม่ค่อยแน่นอน เกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะครับ การเงินนี้ก็อยู่บนพื้นฐานที่ไม่แน่นอนเหมือนกัน อย่างพี่น้องชาวปีฉลูทุกท่านเนี่ย ทำงานก็ต้องมีเงินเก็บ ซึ่งเงินเก็บนั้นอาจจะเอาไว้ใช้ในอนาคต หรือใช้ยาม เฒ่าชะแลแก่ชราก็ว่ากันไปนะ ในปีนี้เขาบอกว่า เงินก้อนจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่ที่เก็บไว้เนี่ยนะ เออ ถ้าไม่ระมัดระวังให้ดีอาจจะมีการเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน ท่านอาจจะได้พบเจอเจอคนที่น่าเลื่อมใส ศรัทธาเคารพยิ่งนัก นอกจากท่านแล้วคนอื่นก็เชื่อถือด้วย เขาอาจจะมาชวนให้ ลงทุนใน ธุรกิจ อะไรบางอย่างก็แล้วแต่ซึ่ง ได้ผลตอบแทนดีมาก แหมถ้าฟังแล้วนี่มันโอ้โหรู้สึก ชื่นใจนะลงทุนเท่านี้ได้ผลตอบแทนเท่านี้เท่านั้นแล้วฟังดูหลักการนี่สุดยอด ฟังดูแล้ว คล้ายลิงจะหลับเหมือนกันว่างั้นเถอะนะ แต่ว่า บางทีอาศัยความเชื่อถืออาจจะเป็นการหลอกลวง และอาจจะสูญเสียเงินทองได้ อาศัยความเชื่อถือมาหลอกลวง ทำให้เงินเก็บนี่แหมมันยุบสลายหายไปนะเอ้าระวังในเรื่องนี้หรือว่า ท่านที่ ชอบเล่นหุ้นนะ คุณอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไป ดูว่าหุ้นตัวนี้มันมีอนาคตดี น่าจะไปไกลกว่านี้นะแหมแต่ว่า มันกับสารวันเตี้ยลง ก็ต้องรีบคัดให้ทันนะไม่งั้นจะสูญเสียฉะนั้น ในปีนี้ ถ้าอะไรที่มันเป็นผลตอบแทนที่ได้อยู่ก็พึงมีพึงได้ไปก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุน อาจจะเกิดการเสียหายขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะ ที่ท่านเก็บไว้ ถัดมาครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนที่รักใคร่นับถือกันมา เคยช่วยเหลือเคยอุปถัมภ์กันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เป็นพรรคพวกเป็นเพื่อนฝูงกันเนี่ย เคยมีสิ่งที่ดีต่อกันมา เขาบอกในปีนี้อาจจะมีเกณฑ์แตกคอกันก็ได้นะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่มันไม่เข้าใจกันก็ต้องค่อย พูดค่อยจากัน หาทางออกที่ดีทำความเข้าใจกัน แม้มันได้มันรู้สึกว่าเสียดายเวลาที่คบกันมายาวนาน มีสิ่งดีๆต่อกันจะมาแตกคอกันในปีนี้ก็ไม่ควรนะครับอ้าวถ้ามีปัญหาตรงนี้ก็ระแวดระวังไว้ให้ดีนะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงานบ้างเป็นอย่างไรกันครับ การงานในปีนี้ เริ่มต้นจากท่านที่ทำงานประจำก่อน อยู่ตามห้างร้านอยู่ตามบริษัท หรือจะอยู่ภาคของรัฐ ในปีนี้ ความก้าวหน้าในเรื่องการงานเนี่ยจะไปไกลไม่เท่าไหร่นักนะครับ บางทีท่านอาจจะมีความรู้สึกว่า เกี่ยวกับเรื่องการงานที่ทำอยู่เนี่ย มีผลงานออกมาดีทุ่มเทเต็มที่นะตำแหน่งแห่งหนน่าจะดีกว่านี้แต่มันขยับขยาย ไปไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ได้ผลไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นัก และสำหรับท่านที่ทำเกี่ยวกับ ธุรกิจอื่นๆก็ดูเหมือนว่า ธุรกิจของท่านก็จะดีมีกำไรอยู่ละแต่ว่ามันจะไม่ค่อยน่าพอใจ หรือคนที่ค้าขายสินค้าต่างๆนี่ รู้สึกว่าปีนี้นะ สินค้านี่มันจะ ค้าขายออกได้อืดหน่อยเงินจม จะค้างสต็อกเยอะ ก็ไม่ถึงกับขาดทุนละครับแต่หมุนเงินได้ช้า หมุนเงินไม่ค่อยคล่อง หรือคนที่ค้าขายเป็นรายวันเอายกตัวอย่างอย่างเช่นคนขายก๋วยเตี๋ยวนะ เคยขายได้ร้อยชามต่อวัน เตรียมวัตถุดิบมาสำหรับร้อยชามแต่ปรากฏว่า ขายได้เจ็ดสิบชาม ไปไปมามาก็ต้องลดวัตถุดิบลงมา เพื่อจะได้ไม่ขาดทุน ได้กำไรเหมือนกันแต่มันน้อยลง ก็โดยข้อสรุปรวมๆนะครับจะเป็นกิจการงานธุรกิจการค้าการขายในปีนี้ มัน ได้ผล ไม่ค่อยเป็นที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ ท่านผู้ฟังที่รับฟังกันอยู่นี่อาจจะ แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะตารพิน ประเทศเขาเปิดแล้วนี่นา มันน่าจะดีมันน่าจะคล่องขึ้นอ้าวก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ ตามดวงดาวที่ขึ้นมาเนี่ย แสดง ให้เห็นว่าเป็นในลักษณะนี้ก็ต้องว่าไปตาม คำพยากรณ์อย่างนี้นะครับ ถัดต่อมาครับในปีนี้ อาจจะมีความ ทุกข์วิตกกังวลอดทนรอคอยจรเข้ามาอยู่เหมือนกันเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ เป็นความทุกข์ใจ และ ตามดวงดาวที่ปรากฏขึ้นมาเขาบอกว่า ในเรื่องของ คนที่ไว้เนื้อเชื่อใจ คือไว้เนื้อเชื่อใจเขามากละ รู้สึกว่าดีเขาเป็นคนดีมีอะไรก็ช่วยเหลือกันทุกสิ่งทุกอย่าง ดีจนไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรนี่เขาบอกคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย อาจจะเป็นต้นเหตุแห่ง ทุกโทษ ซึ่งนำมาสู่ท่านก็ได้ จากคนใกล้ชิดนั่นเอง ในปีนี้ เขาบอกว่า เ, อ่อเรื่องของท่านเนี่ยนะมัน บางทีก็จะเหมือนกับ ถูกคนลอบแทงข้างหลัง ลอบแทงข้างหลังนี่ไม่ใช่ว่าเขาจะเอามีดมาไล่แทงนะครับแต่ว่า อาจจะถูกคน ให้ร้ายนินทาให้เกิดความเสียหายยุยงส่งเสริมต่างๆนี่ อ้าว ก็ทำให้เกิดความ ทุกข์ความร้อนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แล้ว สำหรับคนที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกันเท่าไหร่นั้น จะเป็นคน ลักษณะแบบ ผิวสองสี ค่อนข้างจะไปทางดำนะเอาเป็นดำๆก็แล้วกัน ร่างใหญ่ๆบางคนก็ตาพองเนี่ย จะเป็น ลักษณะของคนที่ไม่ค่อยถูกโฉลก พอท่านฟังมาถึงตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่าคนลักษณะนี้ไม่ครบมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันเป็นสถิตินะ ก็ดูดูไว้ ถ้ามีอะไรผิดสังเกตหรือมีอะไรที่แบบมันมีข้อมูลเราจะได้ ระแวดระวังไว้ เป็นข้อมูลนะครับเป็นเรื่องของสถิติเอ้า ดูในเรื่องต่อไปนะครับ ในปีนี้ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะมีเหตุการณ์ที่ อาจจะไม่สู้ดีแต่ว่า ยังมีดาวที่เป็นดาวแห่งคุณพระคุณเจ้า คุ้มครองท่านอยู่นะ ดาวดวงนี้ ได้แก่ดาวพฤหัส ที่เกี่ยวข้องกับความดีเกี่ยวข้องกับคุณพระคุณเจ้าเนี่ยดาวดวงนี้เนี่ย เมื่อมีปรากฏขึ้นอยู่ใน ดวงชะตาเนี่ยก็อาจจะช่วยให้ สิ่งร้ายๆซอฟต์ๆลงไปก็ได้นะครับคนที่คิดร้ายหวังร้ายคนที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะแคล้วคลาดก็ได้ เพราะดาวดวงนี้เป็นดาวที่ให้คุณ และเผอิญ ดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่ในภพสี ไม่ใช่สีขาวสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับสอคอ ลอเรือสระอี แปลว่าความดีงามต่างๆแล้วก็เลื่อนมาอยู่ที่ภพลาภะในปีนี้ท่าน ในเรื่องการเสี่ยงโชคนี่มีโอกาสได้เงินก้อนจากการเสี่ยงโชคนะครับ ในเรื่องโชคลาภดีถึงแม้เรื่องอื่นจะขัดขัดอยู่บ้างในโชคลาภนี่ก็ โอเค ไปได้สวย นะฮะลง เสี่ยงเสี่ยงโชคเปิดดวงกันไว้บ้างนะครับ อ้าวในปีนี้พูดถึงเรื่องของ ยวดยานพาหนะนะพี่น้องชาวปีฉลู แหมรู้สึกตามเกณฑ์เนี่ย มันเสียบ่อยซ่อมบ่อยเหลือเกินนะ ยวดยานพาหนะเนี่ย บางท่านนี่อาจจะมีเกณฑ์ หรือหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์น่าจะเปลี่ยนรถก็ได้นะครับแหมมันขี้เกียจซ่อมนะฮะ สมัยก่อนก็ช้างม้าวัวควายนะสมัยนี้ก็รถยนต์นี่แหละอ้าว ใช้เพื่อความสะดวกไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้าง มีปัญหาอยู่เหมือนกัน คราวนี้ท่าน กล่าวต่อมาครับเกี่ยวกับเรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นล่มโพล่มไทรนะ ท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งเป็นหน้าที่ของเราจะต้องดูแลผู้ใหญ่ที่เป็นร่มโพล่มไทรของเราอาจจะเหนื่อย เพราะท่านสักหน่อยในการเจ็บไข้ได้ป่วย ของท่านนะครับ มาดูที่เรื่องความรักกันบ้างสิเป็นอย่างไรในปีนี้ ในเรื่องของความรักเนี่ยปีนี้ไม่ค่อยปกติเรียบร้อยนะ แต่มันก็ไม่แรงจนเกินไป สำหรับคนที่เป็นคู่ครองกันอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมี เรื่องขัดอกขัดใจหรือมีความคิดเห็นไม่ตรงขัดแย้งกันอยู่เสมออาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน อยู่บ้างก็ได้ ไม่รุนแรงแต่ว่าอาจจะทำให้หงุดหงิดใจ อาจจะทำให้อารมณ์ฉุนเฉียวอยู่บ่อยๆเพราะ ขัดแย้งทะเลาะกันอยู่บ่อยๆนะฮะ ทีนี้มาดูสำหรับคนที่เพิ่งรักกันที่เจอกัน ที่หวังกันไว้ละ พอมาถึง ปีสองห้าหกห้านี่เป็นอย่างไร ท่านบอกว่าคนที่คบกันอาจจะแบบคล้ายๆกับคบกันไปคบกันมาเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนไปกันไม่ได้ซะแล้ว อาจจะถึงขั้นแบบ เออไปทางใครทางมันโบกมือบายบายก็ได้อะไรเทือกนั้นนะฮะ ภาพรวมความรักนี่ ไม่ค่อยปกติเรียบร้อยครับ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพบ้างเป็นยังไงครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับตา อ้าวแต่ตาในที่นี้ไม่ใช่ผัวของยายนะครับเป็นดวงตา ดวงตานี่เป็นกล่องดวงใจอุ้ยไม่ใช่ครับดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเลย นะสำคัญที่สุดนะ เขาบอกจุดอ่อน มันจะอยู่ที่ดวงตา ถ้าท่านมีอาการรู้สึกว่า เจ็บตาแสบตาตาพร่าตามัวก็อย่าประมาทอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับรีบตรวจตรา เพราะจุดอ่อนอยู่ทางนี้เกี่ยวกับการมองเห็นนี่สุขภาพตานะครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวทั้งหมดเป็นภาพรวมทั้งหมดที่นำมาเล่า สู่กันฟังนะครับ อ้าวสำหรับ ท่านพี่น้อง ที่เกิดปีฉลูในปีสองห้าหกห้าเนี่ย ในปีนี้ดาวพฤหัสท่านเด่นเด่นมากเลยนะ อยู่ในภพแห่งความดีงามอยู่ในภพโชคลาภเนี่ย มันก็มี การแก้เคล็ดเหมือนกันที่จะ เสริมให้อานุภาพของดาวพฤหัสยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ย ดาวพฤหัสนี่เขา แปลว่า คุณพระคุณเจ้าความดีงามนะ วิธีแก้เคล็ดก็คือว่า ถ้าเกิดท่านมีข้อมูลนะ ว่าวัดวาอารามไหน หรือ สำนักสงฆ์ไหน ต้องการขยายพื้นที่ต้องการ ซื้อ พื้นดินซื้อที่ดินให้มันกว้างขึ้นเพื่อปลูกสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุ เพื่อใช้ในการศาสนาให้เกิดความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยอ้าวบริจาคเป็นการแก้เคล็ดช่วยซื้อดิน จะทำให้ดวงดีขึ้นนะจะส่งเสริมอานุภาพของดาวพฤหัสให้ผลดีขึ้นเขาเชื่อกันอย่างนั้น แล้วทีนี้ ดาวพฤหัสนี่ก็ยังแปลว่า การแพทย์การพยาบาล การรักษา ท่านก็อาจจะแก้เคล็ด ด้วยวิธีการที่ ร่วมสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ หรือ ร่วมสมทบทุนเป็นค่ารักษาพยาบาล ผู้ ยากไร้ก็ได้ อ้าวอันนี้เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงตามความหมายของดวงดาวให้เปล่งอานุภาพ ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เป็น ความเชื่อ ที่เขาเชื่อกันอย่างนั้นหรืออีกอย่างหนึ่ง ในปีนี้ถ้าดูแล้วรู้สึกดวงมันขัดขัดอยู่สักหน่อยหนึ่งนะ ก็ควรจะสร้างพระประจำวันเกิดของท่านเนี่ย ไปถวายตามวัด วัดไหนก็ได้ที่ท่านศรัทธาเคารพนับถือเนี่ยนะ ไปสร้างไว้ประดิษฐานไว้ให้คนเขากราบไหว้บูชาเป็นการ แก้เคล็ดเสริมดวง จะทำให้ดวงดีขึ้นนะครับ เอาครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ก็เป็นเรื่องของ สถิติที่นำมาเล่ามาคุยสู่กันฟัง ไม่ได้เป็นอย่างตรพินทำนายไปหมดหรอกครับหนึ่ง สอง สามอย่างนี้อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างแม้ถ้าเป็น ไปทุกอย่างตาม ตรพินทำนายเหมือนปากพระล่วงนี่ก็ป่านนี้โอ้โหโด่งดังไปนานแล้วนะครับเอ้า อย่างไรก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วชอบอกชอบใจนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับเอา สำหรับวันนี้เมื่อ มาพบ และก็ต้องมีพรากจากกันไปแล้วเราจะกลับมาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคน จงโชคดีและมีความสุข สวัสดีครับท่าน